เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกับน้องจ๊ะจ๋าที่ช่อง J CAR D นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหน หรือใครกำลังตามหารถมือสองเกรด A คัดคุณภาพตรวจสอบสองตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เอกสารครบเล่มครบนะคะ ไม่ควรพลาดเลยวันนี้จ๊ะจ๋าเอาพี่คุกกี้มาให้ชม เป็นสภาพรถเข้าใหม่นะคะ สภาพแรกเข้า สภาพยังไม่ได้สปา สภาพยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลย วันนี้จ๊ะจ๋าจะพามาชม มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ Fortunner สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยเข้ามาใหม่จริงๆนะคะกล้าเอามาให้ชมเพราะว่าอยากให้เห็นว่าเรามีการอัปเดตรถเข้ามาใหม่ทุกวันนะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ สองจุดแปด ตัว V ขับสอง สีดำสวยๆเดิมๆเลยนะคะ รถมือเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นเลยนะคะ วันนี้จ๋ารีบเอามาให้ชมก่อน จะให้ดูว่า body เดิมๆรถที่เพชรยนต์เอาเข้ามาเนี่ยสภาพของเขาก่อนที่จะสปาเนี่ยเป็นยังไงนะคะจ้าจ๋าก็จะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปกับตัวรถคันนี้เนี่ยนะคะ คุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์ยังไงนะคะ บอกเลยใครที่เล็งอยู่นะคะ มีรถเล็กแล้ว หรือว่ามีรถเก๋งแล้วนะคะ อยากเล่นขยับรถขึ้นมาหน่อย อยากมาเล่น Fortuner เนี่ยก็ติดตามจ้าจ๋าไว้เลย เพราะว่าน้องจ๋าจะมีการอัปเดตรถเข้าใหม่เนี่ยในทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ซ้ำหน้ากันแน่นอน รถค่อนข้างจะมาไวไปไว และที่สำคัญราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ ลูกค้าได้เครื่อง สองจุดแปด ตัว V ขับสอง แล้วได้รถไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ นี่คือความคุ้มค่าคันนี้ค่ะนะของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ มาดูความสวยความเดิมของโคมไฟหน้า ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าโครเมียม กระจังแท้กระจังเดิมนะคะ เพราะว่า ถ้ารถไม่เดิมเนี่ยหรือว่ามีการชนหนักเข้ามาเนี่ยเราจะไม่เอาเข้ามาให้เลยนะคะท่านผู้ชมนะบอกเลยใครที่ชอบทรวดทรง ชอบ feel การขับชอบตัวพี่คุกกี้ แล้วก็เป็น สาวก Fortuner นะคะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ งานนี้ก็คือไมล์น้อยนะคันนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือไมล์น้อย ซึ่งของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไมล์ข้ามแสนที่เข้ามาเนาะแต่คันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะโครงสร้างสภาพสวยนะคะ ตัวล้อแม็กเดิมๆนะคะ ก็จะมีจุดนี้บ้างที่จะได้เก็บงานนะคะมีรอยขีดรอยเบียดนิดนึงนะก็จะได้เก็บงานให้ลูกค้าตัวไปนะคะ ลูกค้าก็จะได้รถสวยสภาพสวยสมบูรณ์แบบกว่านี้ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ ห้า R อาร์ สิบแปด อยู่แล้วนะคะ ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางได้ของยี่ห้อดันลอปนะคะ ซึ่งเป็นของ standard ที่ออกจากโรงงานเลยนะ ถ้าถ้าป้ายแดงออกมาเนี่ยยี่ห้อนี้นะคะ Fortuner เนี่ยเขาก็จะให้เป็นยางยี่ห้อดันลอปมา เพราะว่า feel การขับเนี่ยมันจะออกแบบปื๊ดป๊าดนะคะ feel แบบการขับแบบแนวสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนดิสนะคะดิสได้ สี่ ล้อนะคะดิสสี่ล้อล้อแม็ก two-tone standard แม็กแท้แม็กเดิม เราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแปลงสภาพมาเลยนะคะ คือเราเน้นขาย original จริงๆนะคะ เน้นขายแบบ original จริงๆนะคะ แม้กระทั่งกระจกมองข้างไม่มีแตกไม่มีร้าว สีดำเดิมไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือเลยนะคะ ขนาดฟิล์มเจ้าของเดิมเขาก็ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยี่ห้อลามิน่านะคะ หกสิบ รอบคัน ที่เปิด Smart Entry นะคะภายในสวยนะคะจ๊ะจ๋าจะให้ดูคร่าวๆนะคะรายละเอียดตัวรถเดิมๆเข้ามาใหม่นะคะสภาพเบาะนะคะตัวเบาะนี้ให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าซึ่งตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยให้ขับแปดทิศทางนะคะได้ปรับแปดทิศทางเรียบร้อยแต่สภาพเบาะนี้เอาไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวนะคะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะว่าตัวเบาะนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะสภาพเดิมคอนโซลด้านหน้าสวยขาวสะอาดนะคะนี่คือรถเข้าใหม่แรกเข้าเรียวๆที่จ๊ะจ๋ากล้าเอามาให้ เอฟ ซี ชมเผื่อใครที่กำลังติดตามน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานแล้วเล็ง Fortunner ไว้อยู่นะคะแต่ยังไม่พร้อมนะคะกดติดตามไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถโทรเข้าหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้เลยนะคะนัดดูรถกันได้เลยนะคะหรืออยากจะจองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้หนึ่งนะคะสิ่งที่อยากให้จองเพราะว่าหนึ่งคันนี้ไมล์ไมล์มันน้อยไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันนะคะสิ่งที่ไมล์น้อยเนี่ยจ๊ะจ๋าก็อยากให้ลูกค้าล็อกไว้ก่อนแต่ถ้าล็อกรถไว้แล้วนะคะรถเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์นะคะไม่ต้องกลัวมาดูรถไม่ถูกใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะสโลแกนขายของจ๊ะจ๋าเลย คอนโซลเกียร์นะคะด้านหน้านะคะเกียร์ก็จะเป็นโหมดในส่วนของเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ เอฟ ซี นะมีโหมด Eco Mode Power Mode โหมดกันลื่นไถลโหมด Auto Stop มีให้แล้วนะคะ Air Auto แล้วก็หน้าจอมองกล้องถอยหลังนะคะเชื่อมต่อบลูทูธมี Navigator มีในส่วนของ Apple CarPlay ให้เรียบร้อยนะคะลักษณะสมบูรณ์แบบตัวหนังนะคะรายละเอียดเนี่ยนะคะ จ๊ะจ๋าจะให้เน้นความเดิมเนี่ยรถเพิ่งเข้าเอกสารมาจากลานประมูลยังไม่ได้เคลียร์เลยนะคะตัวรถสวยเดิมนะคะคุ้มค่าแน่นอนถ้าใครจะเอาไปใช้งานแล้วโดยเฉพาะคนที่ชอบเดินทางไกลนะคะได้เครื่อง สองจุดแปด แล้วนั่งไปทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะรถเจ็ดที่นั่งสามแถวแนว พี วี เนี่ยบอกเลยรุ่นนี้เนี่ยขายดีซึ่งขายดีอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นคู่แข่งกับพี่มิวเอ็กกันนะคะก็แล้วแต่ feel กันชอบว่าใครจะชอบแบบไหนแต่วันนี้จ๊ะจ๋าเอาความสวยความเดิมมาให้เพราะว่ารถใหม่รถดูใหม่รถไมล์น้อยแล้วก็สภาพสดที่จะจ๋าให้ดูแต่ถ้าลูกค้าได้มีการสปาถ้าจ๋ามีการสปา มีการปรับสภาพแล้วเนี่ยรับรองว่าคุณภาพเนี่ยลูกค้าประทับใจแน่นอนก่อนส่งมอบนะคะที่ชาร์จไฟบ้านนะคะมีให้นะคะหนึ่งร้อยวัตต์นะคะ เอ ซี สองสองศูนย์ โวลต์นะคะบอกเลยว่าชาร์จแบตแบตเตอรี่ชาร์จ iPad นะคะ ชาร์จแท็บเล็ตได้สบายเลยนะคะบอกเลยเต็มไวด้วยนะคะเบาะแถวกลางก็ไม่มีชำรุดนะคะที่พักแขนนะคะเต่งๆตึงๆแน่นๆที่วางแก้วน้ำแบบสไลด์ให้ไม่มีชำรุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้งานง่ายนะคะ เนี่ยพับเบาะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะเวลาขึ้นไปแถวผู้โดยสารอ่าอ่า เบาะแถวผู้โดยสารแถวสามนะคะก็คือตัวเบาะสภาพเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้งานเลยอันนี้คือโครงสร้างเดิมๆที่จะให้ชมนะคะคร่าวๆแต่เรื่องตัวนงตัวน็อตนะคะโครงสร้างนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอมาอยู่แล้วเพราะเราเน้นความเดิมที่จะเอามาให้ลูกค้าชมนะคะดูกันชัดๆเลยถ้าซื้อไปนะเหมือนที่ ถ้าจ๋าพูดแล้วมันย้อนแย้งกันกลับมาดูรถตัวจริงนะรับรับรับซื้อคืนนะคะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วมีคนทักรถชนหนักมารถพลิกคว่ำมารถจมน้ำตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังมาเอามาคืนค่ะ เอามาคืนได้เลยนะคะ นี่คือความ warranty ของบริษัทเพชรยนต์ มาดูมอล้อแม็กด้านหลังนะคะล้อแม็กด้านหลังเนี่ยสังเกตได้เลยว่าไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันเนี่ยสภาพสอดคล้องกับตัวเลขอ่าตัวเลขไมล์นะ ไม่ว่าจะเป็นดิสสี่ล้อ ไม่ว่าจะเป็นจานเบรกก็ไม่มีคดไม่มีสึกไม่มีเบี้ยวนะคะก็คือความเดิมจริงๆนะคะคันนี้โอ้โห มีใครกล้าจะรีวิวรถเข้าใหม่ แบบว่ายังไม่สปาให้ดูไหมคะ แต่จ๋ากล้านะ เพราะว่าหนึ่งข้อดีของคุณลูกค้าได้เห็นรถเข้าใหม่ก็จะได้เห็นเลยว่าตรงไหนได้เก็บงานเหมือนที่จ๋าชี้บอกชิ้นกันชนหน้านะคะ มีหนึ่งชิ้นที่ได้เก็บรายละเอียดนะก็คือมีแค่นี้เลยนะที่จ๋าดูเนี่ยนะคะรอบคันเดินดูรอบคันก็จะเห็นจุดเดียวที่ต้องแก้ไข เพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะคะ แต่ลูกค้าถ้าจะซื้อรถมือสองหนึ่งเลือกซื้อในบริษัทที่เขามีความน่าเชื่อถือแล้วก็ warranty ให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจะได้สบายใจ แล้วก็ ไฟท้ายเนี่ยนะคะคมแท้คมเดิมเป็นไฟท้าย แอล อี ดี standard ของเขาเลยนะคะพี่คุกกี้เนาะนี่แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Fortuner เป็นโครเมียมนะคะสภาพเดิมกระจกไร้ฝ้าด้านหลังบานแท้บานเดิมไม่ใช่กระจกที่เปลี่ยนบานมานะคะสปอยเลอร์ดวงไฟเบรกตาที่สามใช้งานได้ปกติมาพร้อมฝาท้ายเปิดแบบอัตโนมัติไฟฟ้า กดค้างสองวิถึงสามวินะคะน้องเปิดทำงานได้อัตโนมัติเลยนะคะเสียงก็เบาโชกไม่มีหอนนะคะแล้วก็ตัวน็อตนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะตรงโครงสร้างส่วนท้ายเนี่ยสำคัญนะคะจ้าจ๋าจะให้ดูทุกคันดูทุกเคสดูทุกลายเพราะว่าตัวน็อตเนี่ยนะคะเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถโกหกกันได้นะคะต่อให้มันดูด้วยตาเปล่าหรือว่าที่ไหนเขาทำมาเนียนลูกค้าเอามือจับและสัมผัสได้เลยนะคะถ้ามัน smooth มือถ้ามันไม่สากมือนะคะแสดงว่าน็อตแท้น็อตเดิมท่อเก็บสายไฟไม่มีการแก้ไขถอดดัดแปลงนี่คือตัวรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ เอฟ ซี ซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะนึกถึงจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี พี วี หรือว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็นเก๋งนะติดต่อหาน้องจ้าจ๋าได้เลยสอบถามรายละเอียดได้นะคะวันนี้นะคะเรื่องอาการขอสินเชื่อการขอไฟแนนซ์นะคะการขอสินเชื่อเนี่ยหรือการจะจัดไฟแนนซ์จะฟรีดาวน์อะไรอย่างนี้นะคะของเราก็สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีเรื่องขอสินเชื่อเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะออกง่ายจริงๆออกได้ทุกอาชีพขอเพียงรายได้สองเท่าแล้วก็อาชีพชัดเจนแล้วก็ไม่ติดแบล็คลิสต์คือได้รถขับแน่นอนนะคะมาดูรถก่อนนะคะตัวเลือกเราก็มีให้เยอะไม่ใช่มีให้แค่คันนี้คันเดียวนะคะตอนนี้สีดำมีให้เลือกประมาณหกคันแต่วันนี้หยิบคันนี้มาให้ดูเพราะว่าเข้าใหม่แล้วก็ไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันนะคะซึ่งมันน่าสนใจตรงที่เลขไมล์มันน้อยแล้วก็สภาพรถมันสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะ เอฟ ซี นะมาดูก่อนได้เลยนะแก็บท้ายเนี่ย แก็บท้ายเนี่ยไม่อ้าไม่ง้างนะคะแก็บแท้แก็บเดิมรวมไปถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกคิ้วประตูคิ้วขอบตัวรถเนี่ยนะคะยังสวยงามอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยบันไดทางขึ้นไม่มีเบียดไม่มีชำรุดนะคะตัวบันไดเนี่ยนะคะบอกเลยรองรับได้ถึงน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะมาดูภายในกันนะมาดูภายในกันนะคะ เอฟ ซี ภายในนะคะ ตรงแผงประตูนะคะแผงประตูตรงนี้จะเป็นหนังนุ่มนะ ตรงนี้ก็ไม่มีชำรุดนะคะ ได้ก็มีรายหลุดรอยลุ่ย กระจกออโต้ได้สี่บานนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า คือทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีตรงไหนชำรุด ทุกอย่างในอุปกรณ์รถใช้งานได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันหรือออปชันที่เขาให้มา น็อตคานเสา A คานซ้ายคานขวาเนี่ยนะคะ ตรวจสอบได้ สีรอยแต้มมาร์กอยู่ครบนะคะ รอยสีแต้มมาร์กนี่อยู่ครบ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ที่ เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาท้ายประตู ปุ่ม Engine Start นะคะ ยังไม่มีรอยถลอกนะคะ ยังกริบๆใหม่ๆอยู่เลย คอนโซลแอร์ช่องแอร์นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุด ในส่วนของ feel การขับนะคะจ้าจ๋าชอบในส่วนของตัว Fortuner ก็คือว่ามันทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาการขับขี่ทางไกลเนี่ยปลอดภัย แล้วก็ไม่เมื่อยนะคะ ได้รถสูง รถเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ที่สำคัญนะ cruise control paddle shift รุ่นนี้มีให้ครบ และใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม พวงมาลัย multifunction ครบรูปแบบนะคะ จะเป็นโหมดโฮนะคะ หรือโหมด Apple CarPlay นะ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ไมล์ แปดหมื่นแปด อ่า แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิม ตอนนี้นะคะ นี่เรากดโหมด Eco Mode นะคะ ไว้ประหยัดน้ำมันแน่นอน หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ และที่สำคัญก็คือสัมผัสได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยนะ มีแอร์ ฟังก์ชันแอร์ แอร์ออโต้ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะแน่นอนไม่ต้องกังวล ที่วางแก้วน้ำไม่ชำรุดนะคะ เกียร์ดูสวยดูสดดูใหม่ ถือว่าคุ้มนะคะ สภาพรถคันนี้นะ ถือว่าคุ้มนะคะ รายละเอียดตัวรถต่างๆเนี่ยนะคะ เอฟ ซี เอาไปใช้งานต่อได้เลย ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ถ้าซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์แล้ว กังวลเรื่องจุดไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย ไม่ต้องกังวลในส่วนของการซื้อรถไปแล้วจะไปทำอะไรเพิ่มเติม ลูกค้าเอารถไปขับต่อได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ลูกค้าฟรี หนึ่ง ปีเต็มมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และใครชื่อใครจองมาในวันนี้จองคันนี้ก่อนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จ้าจ๋าฟรีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีก หนึ่ง ปีค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีก หนึ่ง ปี ถ้าลูกค้ากังวลกลัวซื้อไปแล้วไม่สบายใจนะคะ บอกเลยเอารถสวยๆไปใช้แล้วได้ warranty แล้วได้ warranty เสริมนะคะ จากจ้าจ๋าไปแน่นอนคุ้มค่าจริงๆนะคะ รับประกันได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ เอฟ ซี นะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะเป็น สองจุดแปด นะคะดีเซลนะคะ ฝาครอบเครื่องก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆ เกือบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่อีก สองเปอร์เซ็นต์ คือมันมีรอยฝุ่นรอยอะไรเนาะ ก็มีการใช้งานมาแล้ว แต่เครื่องยนต์ไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดูสวยๆ สดๆ นะคะ ยังสภาพเดิม และที่สำคัญนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่อง สีรอยแต้มมงแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดการเก็บสายไฟยังสภาพเดิม และที่สำคัญนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ลูกโตมากนะคะ คันตัวนี้นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยเช็คค่า ซี ซี เอ แล้วถ้ายังใช้งานได้ไม่ปกตินะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะเปลี่ยนให้ใหม่นะ แต่คันนี้รู้สึกว่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาปี หกเจ็ด เลย เพิ่งเปลี่ยนมาปี หกเจ็ด เลยนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ แต่ก็ก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยน มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะคะห้าเดือนแบตเพิ่งเปลี่ยนมาได้ห้าเดือนเองนะคะก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะในส่วนของแผ่นเพจนะคะไม่มีตอกใหม่ไม่มีปั๊มใหม่แผ่นเพจอยู่จุดเดิมคานน็อตนะคะน็อตยึดโคมไฟหน้าซ้ายขวาอยู่จุดเดิมที่สำคัญเนี่ยน็อตฝากระโปรงให้ลูกค้าดูนะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะไม่มีสึกเลยอันนี้รายละเอียดเดิมดูได้เลยนะคะชัดเจนคือน้องจ๊ะจ๋าไม่ปิดบังข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วนะคะในส่วนของเรื่องนี้แต่ถ้าคันไหนมันมีถอดจ๊ะจ๋าก็ต้องมาดูว่ามันถอดเพราะอะไรนะคะเราก็มาดูสีดูอะไรแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ถอดนะคันนี้ไม่ได้ถอดสภาพเดิมแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะก็จะมีแค่คราบฝุ่นบ้างนิดหน่อยก็รอแค่เราสปาทำความสะอาดเดี๋ยวก็ดูสดดูกริบอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวรถนะคะเราจุดต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของคานด้านหน้าตัวคานหน้าเนี่ยสำคัญนะคะตัวคานด้านหน้าเนี่ยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรวมไปถึงน็อตยึดโคมน็อตยึดคานหน้าไม่มีเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะก้มดูได้เลยส่องดูได้เลยพาช่างมาดูได้เลยค่ะนะคะถ้าช่างว่าสวยคือสวยนะคะ เอฟ ซี นะคะตัวน็อตเนี่ยสภาพเดิมสภาพโครงสร้างสวยๆเด็ดๆนะคะ เอฟ ซี นะ อ่ะนี่นะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะคานแท้คานเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์รถคันนี้รับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะนี่ปั๊ม เอ บี เอส นะคะความสวยของเครื่องยนต์ความสดโอ้โห คันนี้บอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าในไมล์เจ็ดในไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรนะคะวันนี้ก็จะจ๋าเอารายละเอียดเดิมๆมาให้ดูนะคะเรื่องโครงสร้างบอดี้รถที่เข้าใหม่นะคะที่ยังไม่สปาเนี่ยเรารับเข้ามายังไงนะคะลูกค้าจะได้เห็นความดิบๆแบบนี้นะคะถ้าติดตามน้องก็จ๋าเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาจ๊ะจ๋าทำคลิปปุ๊บจะได้เห็นเป็นก่อนคนแรกนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าถ้าสนใจรถคันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะมีตัวตนจริงนะคะประสบการณ์งานขายมาห้าปีนะคะประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มาพันกว่าเคสลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนถ้าอยากได้รถกับจ๊ะจ๋าได้รถขับแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ